บ่ได้กินสุกแบบนี้ดนแล้วครับพี่น้อง พอดี เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมา บ่าวเชนได้จังหวะจัดให้เลยครับ ลาบสุกแน่ว่าซั่น อืม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ อ่าลาบสุกครับพี่น้องสิเฮ็ดลาบสุกนะครับสู่กินมื้อนี้เบิ่งครับนี่ครับเนื้อล้วนใส่น้ำเพียมาแล้วนะครับ พี่น้องล้วนสุกแล้วนะครับบ่าวเชนสิมาปรุงให้พี่น้องเบิ่งนำครับ มาเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องลงมือครับ หิวข้าวแล้วครับ <laughs> บ่ายสามแล้วครับพี่น้องมาเฝ้างัวออกลูกมื้อนี้มากับน้องลูกกี้ไปทางใดบ่นี่ <laughs> เฝ้างัวออกลูกให้ปู่เพิ่น
พ่อวัว พ่อวัวตัวใหญ่
นี่ครับ
ตัวใหญ่ออกลูก
ข้าวคั่วนะครับ พริกป่นใส่ลงไปครับพี่น้อง นี่ ใส่หลายเผ็ดหลาย กะเอาครับ
ออกลูกแล้วครับ
รสดีอ่าชูรสนะครับบ่แม่นรสดีเว้าผิด นี่ครับผงนัว
สวัสดีครับ
อ่า มาแล้วเว้ย ขาดบ่ได้คือเก่าล่ะครับดีพกครับพี่น้องหาหม่องแก้พกดีก่อน <laughs> มาเป็นพกคือเก่าละมื้อนี้ ขมอำลำขมตายบ่เอาเรื่อง ขมจนหูลั่นแกะๆนี่นะครับ ใส่ไปเลย โอ้ โจกลงเลยบันกินได้บ่น้อ
แต่ลูกกี้ว่ามียอดเพชรออกวันนี้แล้วนะนมมันใหญ่เกินแล้ว
ครับ ตามด้วยผักครับพี่น้องใส่ผักลงไปผักกะซอยใส่ถุงมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ต้นหอม หอมเปรย์นะครับแล้วก็ ลูกโดดซอยใส่กัน คนให้เข้ากันครับ ซิมเบิงตัวครับพี่น้องนี่แหละครับ ลาบสุก อืม แซ่บเสย <laughs> มาครับมา เทเลยครับ โอ้ หอมห่วยๆครับ เอาเอาละ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำเบาเช่นครับ พี่กองเข่าข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้ โอ้ยเข่ากับเหนียวคักเหนียวเนี่ยครับ ข้าวสารเบิดมื้อเช้า <laughs> เลยบ่ได้มาเข่าครับ เอามาต้มเอาเลยนะครับพี่น้อง ต้มเอาแล้วก็นึ่ง อย่างเหนียวเหนียวจักหน่อย มาครับแซ่บๆน้ำเบาเช่น อืม ผมอับลำ บ่ได้กินสุกแบบนี้ดนแล้วครับพี่น้อง พอดี เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมา บ่าวเช่นได้จังหวะจัดให้เลยครับ ลาบสุกแน่ว่าซั่น อืม เมื่อนี้ได้ ผักกาดขาวกับกะหล่ำนะครับมากินกับ กับต้นหอม อืม ข้าวเหนียวอ่อนๆ มาแม่ลูกเก้ เอาของลูกกี้มานำ ไปเอาถ้วยลูกกี้มาไป
อย่าไปเดินเล่นไปเดินดูวัวออกลูก
อืม แหนม อืม สมๆจังหน่อย ข้าวเหนียวแห้ง <laughs> งัวก็ ครบกำหนดตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง ครบกำหนดคลอดลูก พอดี คันคลอดออกมาก็ได้น้องไปอ้อม <laughs>
พูดอะไร
อืม
น้องอยู่ในนี้
อืม แบบสุกก็แซ่บอีกแบบครับ แซ่บคือกันครับ สดคำใหญ่ๆแม่น้องลูกกี้ก็บ่มากินนำนอนเล่นอยู่ข้างกันนี่แหละครับอยู่เป
อร่อยเลยน้ำอ่ะ
อืม ตกอูบ่บัน <laughs> ลูกกี้ อืมดังปุอ่อน ซิกลูกแน่ติล่ะ บอลมันแข็งอยู่บ่
ดีนะมันไม่ไปโดนไม้น่ะ
นอนอูละตกอูครับพี่น้อง บ่เจ็บบ่เจ็บคุบหนูลูก
ไหนแม่เอาขี้ฝุ่นออกให้ <laughs> ฝุ่นมันเต็มแขนนี่เบิ้งแม่จะออก เจ็บไหมลูก เจ็บตรงไหน ไหนแม่ดูซิเจ็บตรงไหน
ใส่มาเบิ่งดู
ตรงไหนชี้ให้แม่ดู
ย่างมาพี่แล้ว
ขึ้นมานอน ขึ้นมาเลย ถอดรองเท้าขึ้นมาลูก ไหนแม่ดูสิ
เสียงลูก
เข้าตาเหรอลูก
<coughs> เสียงลูกกี่ตกอูเด้อครับบ่หั่น <laughs> เสียงว่าเป็นลูกตกเฮือนเตี้ยดังบึบโลด
ฝุ่นเข้าตาไหมไหนแม่ดูสิลูก
อืม
เบิ่งให้แม่เบิ่งนะเจ็บหม้องใดเบิ่งหายแล้วก็ลุกขึ้นดีๆเจ็บตรงไหนลูกไหนแม่ดูสิ
บ่เจ็บดอก อูนบ่สูง <laughs> ใครแหน่ตะอูต่ำ
หัวฟาดพื้นใช่ไหมหัวฟาดพื้นใช่ไหมลูกโอ้ลมแรงจังเลย
อากาศดีแห้งครับ ลมเย็นสวยสวยอยู่ทงอยู่ทาอืม
อืมนั่งดีๆอืมมันหายหรือยังคะไหนแม่ดูสินั่งดีๆลูกมันร้อนตั้งแรงๆมันก็มันง่วงเด็กมันง่วงแล้วเนี่ยง่วงง่วงไหม
เอาเอาละครับพี่น้อง อยู่ละครับ หิวเข่าวแห้งมือเนี่ยมาเฝ้างัวเฝ้างัวออกลูกนะครับ พอดีเอ็นพอเบาเช่นเพิ่นเพิ่นเป็นไข้เข้าโรงพยาบาลก็เลยได้มาเฝ้าแทนเพิ่นนะครับ มาเกี่ยวหญ้าให้งัวนำเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับถ่ายบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาให้พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่เบิ่งนำโอ้จวดใครอีหลีครับเป็ดเป็ดจวดจาดขมอำลำแซ่บสุดยอดครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมสวัสดีครับใส่ละขี้เดื้อมาแม่ไม่ท่านผู้ชมเบิ่งแน่เร็วเร็วๆตกอูมองไหนบางหัน
เสียเส้นแล้วบัด
<laughs> ตกอูละเสียเส้นละวะไข่ตะอูบ่สูงครับนี่ล่ะอยู่ข้างๆเบาเช่นเนี่ยอูอูขาดเพิ่นละไปนั่ง <laughs> ดังบึบหล่นปะพาท่านผู้ชมไปดูวัวหน่อย
ใส่รองเท้าลูก
ไปเบิ่งงัวเบิ่งปลาหญ้า หญ้าเขียวๆ เบิ่งหนองน้ำ
อืมอย่าทำแบบนั้น
บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา
ลูกกี้
สวัสดีครับ วันนี้ลูกกี้จะพาไปดูวัวที่จะคลอดลูกนะครับ นี่เลยไม่ยอดเพชร นี่
ตัวไหนลูกที่จะคลอดลูก
นี่ครับ ตัวนี้เลย นมใหญ่มากดูสิ
โอ้โหท้องใหญ่มากเลย
นมด้วยครับ ดูนมมันด้วย
อืม แม่ยอดเพชร
ออกนั้นจะออกวันนี้แหละครับ เห็นนมไหมน่ะ
นะครับ ท้องใหญ่แล้วครับ ครบกำหนดตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง
ผมมาเลี้ยงแทนปู่ผมนะครับ
ปู่ไปไหน
ปู่งา ไม่สบายครับ
ไหนพาไปดูสวนหญ้าหน่อย
มาครับ
พาท่านผู้ชมไปดูสวนหญ้าหน่อย
มาแม่เลี้ยงหน่อย
อืม
นี่
เนี่ยครับ
แต่ตัวนี้ลูกกี้ว่าเป็นแม่แดงน้อยนะ
อย่าไปใกล้มันได้มันส้นเนี่ย
แม่แดงน้อยนะนี่
นี่บ่
แดงน้อยแม่แดงน้อยอ่ะ
นี่ครับบรรยากาศนะครับอีสานบ้านเฮา
ถ่ายไปรอบเลยพ่อ
อยู่ทงอยู่ทา
กระโดดเข้าไปอ่ะ
นะครับสวนหญ้าเพิ่นนะครับพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวเช่นกับสิ เกี่ยวหญ้าแทนเพิ่นนะครับ ซอยเพิ่นช่วงที่เพิ่นอ่า บ่อยู่นะครับเพิ่นบ่สบาย นี่ลูกกี่ลงไปสวนหญ้าละบัน บรรยากาศยามแลงๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครับสี่โมงแลง อุดมสมบูรณ์ อยู่ทงอยู่ทา พาไปดูผลไม้หน่อยกี้
มันนมใหญ่เลยครับ
โอ้ยเบิ่งบกม่วงครับตอนซ่อน
ขอเด็ดหน่อยมันมีสามต้นนะนี่ครับ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มีสามต้นต้นหนึ่งมันจะใหญ่กว่าต้น
เอาไว้กินสุกบ่นี่ก็ต้นบักต้นบักต้อง
มันสุกอันนึงแล้วแต่ปรุงเอาไปกินก่อน ไป ไปมา
อย่าไปใกล้มันมันสิส้น เนี่ยครับต้น เขาเอื้อนหยังเกาะ เสี่ยงท่อบ่หรือ ลูกท้อลูกท้อ เนี่ยครับลูกท่อลูกท่อ แม่นบ่ครับพี่น้อง ก็สิแม่นอยู่เนาะ
ผมพาไปดูแกะน้อยครับ
นี่ต้นลูกท่อ
ตามผมมาเลยผมจะพา
ต้นบักฮงนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ
หมด
อันนี้ก็
นี่ครับต้นฝรั่ง
สระปลานะครับสระน้ำ
ต้นฝรั่ง
เลี้ยงปลา ต้นบักสีดา
ต้นฝรั่ง
บักสีดา
ฝรั่ง
บักสีดา
ฝรั่ง
บ่แม่นดอกบักสีดา
ฝรั่ง
นี่
ต้นฝรั่งบัสซีดา
มาตึกแหบ่เกะ ถ้าตึกป่าเอาบ่
เอาก็ได้ เมื่อกี้ปลา เมื่อกี้ปลามันออกมาหายใจอยู่
พุ่นต้นบกม่วงโอ้ยบกม่วงย่อยยำยาง ต้นซ่อน
นี่นี่พ่อเชใช้อันนี้นี่ ที่เจอแล้วไม้ ไม้งอน
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไป แกงหน่อยมีไหม
มีแต่ อะไรไม่รู้
เอาปิดคลิปหน่อย
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
เดี๋ยวผม คลิปหน้า เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย